Yeah, man, I remember being so naive when life was good, weather and palm trees. Back in the day, you were everything I need. But then along came a time when you crushed my dreams. Oh yeah, you played me like a fool when you made me believe.
สวัสดีครับ ผมเอ็มธนูทองนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับเจ้ารถ MU-X นะครับ 2021 นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นคันแรกของประเทศ และแต่งคันแรกของประเทศแน่นอน รถคันนี้ผมได้ทำนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็คือ 1. ฝากระโปรงคาร์บอน 2. ครอบกระจกนะครับ แบบครอบทับของเดิม แล้วก็ใช้ช่วงล่างของ Profender นะครับ แล้วก็มีหน้าห้องเครื่อง กับชุดท่อของเป็นเม้งซังนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถรุ่นนี้และคันนี้นะครับ ผมได้เลือกใช้ล้อ Lenso นะครับ ขอบ 18 พร้อมกับยางไรเดนด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้านะครับ รถคันนี้นะครับ ผมทำอะไรไปบ้าง และเป็นชุด Happy Meal ในราคาเท่าไหร่ บอกได้เลยว่าเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับ แล้วพบกันครับ